สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นพี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะครับนี่ครับเป็นเรือลำใหญ่นะครับ เรือนี้เป็นเรือ เทกองนะครับ เป็นเรือขนาด9ระวางนะครับ เป็นเรือขนถ่านหินนะครับ ดับมาลึกมากเลยครับลำนี้ต้องให้น้ำขึ้นนะครับ ถึงจะสามารถเข้าเทียบท่าได้ครับ ซึ่งเรือมันมีขนาดดับที่ลึกนะครับ นี่ครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ ยาม เย็นๆหน่อยนะครับ มา ชมวิวนะครับดูนี่ครับ เรือ ขนาดใหญ่นะครับ เป็นเรือถ่านหินนะครับ มาส่งถ่านหินนะครับ รับถ่านหินแล้วก็มาส่งยังโรงงานไฟฟ้านะครับ โรงงานถ่านหินนะครับ นี่ครับ ลำใหญ่มากครับลำนี้ ทีแรกโปรแกรมเข้าเมื่อเช้านะครับพอดีน้ำมันลงครับไม่สามารถเข้าได้ก็เลยมาเข้าตอนเย็นนะครับ